ถ้าวันหนึ่งคนที่คุณไว้ใจมากที่สุดกลับทำในสิ่งที่คุณไม่เคยคิดฝันว่าจะเกิดขึ้น ความเงียบภายในบ้านอาจซ่อนความลับที่น่ากลัวที่สุดไว้ และเมื่อความจริงถูกเปิดเผย ไม่มีใครหนีมันพ้นได้ นี่คือเรื่องราวที่ไม่ใช่แค่ดราม่าครอบครัว ธรรมดา แต่มันคือเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตคนทั้งบ้านไปตลอดกาล อย่ากระพริบตาเพราะทุกวินาทีต่อจากนี้จะทำให้คุณขนลุก บ้านเงียบสงัดในยามค่ำ เพียงเสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอกไม่หยุด ลมเย็นพัดลอดหน้าต่างเข้ามา กลิ่นดอกมะลิจากสวนหลังบ้านลอยเข้ามาปะปนกับกลิ่นฝนที่เพิ่งหยุดตก ต้นนั่งอยู่บนโซฟาในห้องนั่งเล่น แสงไฟสลัวส่องกระทบใบหน้าเขา หัวใจเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผล มือเย็นชื้นเหงื่อ แม่ยายเดินลงมาจากชั้นบนอย่างช้าๆ ชุดนอนผ้าบางแนบลำตัว เธอไม่พูดแม้แต่คำเดียว สายตาจ้องมาที่ต้นนิ่งราวกับมีบางอย่างในใจ เขาขยับตัวเล็กน้อย เสียงโซฟาดังกรอบเบาๆ บรรยากาศภายในบ้านเริ่มอึดอัด ต้นรู้สึกเหมือนอากาศหายไปจากปอด แม่ยายเดินเข้าใกล้ กลิ่นน้ำหอมของเธอลอยมาแต่จมูก กลิ่นนี้เขาจำได้ดี เป็นกลิ่นที่ภรรยาเขาก็ใช้ ดวงตาแม่ยายพราวระยับ มือเธอวางลงบนพนักโซฟาข้างตัวเขา ใกล้จนเขาได้ยินเสียงลมหายใจของเธอชัดเจน หัวใจของต้นเต้นแรงจนได้ยินในความเงียบ ต้นพยายามขยับตัวถอยหนี แต่ขาของเขาแข็งทื่อ มือแม่ยายเอื้อมมาสัมผัสแขนเขาเบาๆ สัมผัสนั้นเย็นวาบแต่แฝงแรงกดแปลกประหลาด แสงไฟในบ้านเริ่มสั่นไหว เพราะลมพัดแรง เสียงหน้าต่างกระแทกผนังดังปัง ต้นสะดุ้งเล็กน้อย แม่ยายกลับยิ้มมุมปาก คืนนี้เราสองคนอยู่บ้านกันแค่สองคน เสียงเธอนุ่มแต่แฝงแรงกดดัน ต้นกลืนน้ำลายดังเอื้อก มือสั่นโดยไม่รู้ตัว ความกลัวไหลเข้ามาในอกเหมือนน้ำป่าทะลัก เธอก้าวเข้ามาอีกก้าว ระยะห่างเหลือเพียงไม่กี่เซนติเมตร สายตาแม่ยายไม่หลบแม้แต่วินาทีเดียว ต้นรู้สึกเหมือนตัวเองติดอยู่ในกรงที่มองไม่เห็น เสียงฝนเริ่มตกอีกครั้ง ฟ้าผ่าดังสนั่น เงาร่างของแม่ยายสะท้อนบนผนังเหมือนเงาปีศาจ สายตาของเธอเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ต้นไม่กล้ามองตรงๆ มือแม่ยายเลื่อนจากแขนขึ้นมาที่หน้าอกของเขา ต้นรู้สึกถึงแรงกดชัดเจน กล้ามเนื้อทั้งร่างเกร็งแน่น ความรู้สึกไม่ปลอดภัยพุ่งเข้าจู่โจม หัวใจเขาเต้นเร็ว เสียงในหัวตะโกนให้หนี แต่ร่างกายกลับไม่ขยับ กลิ่นน้ำหอมแรงขึ้นเรื่อยๆจนหายใจติดขัด รอยยิ้มของแม่ยายค่อยๆกว้างขึ้น ดวงตาเธอฉายแววที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ร่างของเธอขยับเข้ามาชิด ต้นได้ยินเพียงเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นถี่เหมือนกลอง ประตูบ้านยังปิดสนิท เสียงฝนด้านนอกกลบเสียงทุกอย่าง เขาเริ่มรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเหลือเพียงเขาและเธอ และไม่มีทางออกไหนให้ถอยอีกแล้ว ต้นรู้สึกเหมือนตัวเองถูกบีบให้จนมุม ความเงียบภายในบ้านกลายเป็นเสียงก้องในหู ลมหายใจของแม่ยายอยู่ใกล้เกินไป อุณหภูมิร่างกายของเธอแผ่ออกมาแตะผิวเขา เขากำมือแน่น เล็บจิกเข้าที่ฝ่ามือจนรู้สึกเจ็บ ความเจ็บนั้นเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ย้ำว่าเขายังควบคุมตัวเองได้ แต่ร่างกายกลับเหมือนถูกตรึงไว้ แม่ยายยื่นหน้าเข้ามาใกล้ เพียงไม่กี่เซนติเมตรจากปลายจมูก ดวงตาเธอวาววับเหมือนนักล่าที่เจอเหยื่อ กลิ่นลมหายใจของเธออุ่นและชัดเจน ทำไมต้องกลัวขนาดนั้น เธอพูดเสียงเบา คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดกลางใจ ต้นหลับตาแน่น ภาพภรรยาผุดขึ้นมาในหัวทันที เสียงฟ้าร้องดังสนั่นอีกครั้ง หลอดไฟสั่นไหว เงาทั้งสองทาบบนผนังเหมือนภาพที่บิดเบี้ยว หัวใจของเขาเต้นแรงจนเหมือนจะแตกออก เธอเอื้อมมือมาจับคางเขาเบาๆ สัมผัสนั้นเย็นและสั่นเล็กน้อย สายตาเธอไม่ใช่สายตาของคนในครอบครัวอีกต่อไป เป็นสายตาที่แปลกประหลาดและน่ากลัว ต้นพยายามเบือนหน้าหนี แต่แรงจากปลายนิ้วของเธอกลับบังคับเขาให้หันกลับมา ความรู้สึกอับชื้นในอากาศราวกับกำลังถูกบีบให้หายใจไม่ออก เสียงหัวใจในอกดังจนกลบเสียงฝนทั้งหมด เขารู้ดีว่าสายตาแบบนั้นหมายความว่าอะไร และมันไม่ควรเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ แต่ทุกอย่างกำลังคืบคลานเข้ามา อย่างช้าๆและไม่ให้โอกาสเขาคิดหนี แม่ยายขยับเข้ามาชิดจนไม่มีช่องว่าง ไหล่ของเธอสัมผัสกับอกเขา กลิ่นน้ำหอมแรงขึ้นจนแทบคลุ้ง ต้นตัวแข็งเหมือนถูกตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น เสียงรองเท้าแตะพื้นไม้ดังแผ่วเบา ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆ บรรยากาศกลายเป็นเหมือนกับการกักขังที่ไม่มีประตูเปิดออก ความรู้สึกขนลุกแล่นไปทั่วสันหลังเขา แม่ยายยื่นมือมาแตะริมฝีปากเขาเบาๆ ปลายนิ้วเย็นเฉียบ ต้นขยับตัวถอยหลังจนแผ่นหลังติดผนัง ไม่มีที่ให้ถอยอีกแม้แต่นิดเดียว ดวงตาของเธอไม่ละไปจากเขาแม้เสี้ยววินาที แววตานั้นเต็มไปด้วยความต้องการที่บิดเบี้ยว เขารู้สึกเหมือนกำลังจะจมหายเข้าไปในเงามืดตรงหน้า เสียงฝนด้านนอกดังราวกับตะโกนเตือนแต่ไม่มีใครได้ยิน เธอกระซิบเสียงเบา อย่าหนี เสียงนั้นแทรกเข้ามาในหัวเหมือนคำสั่ง ต้นตัวสั่นเทามือกำเสื้อแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด เขารู้ว่าอีกเพียงก้าวเดียว ทุกอย่างจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ความเย็นจากร่างของเธอและความเงียบของบ้านทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ต้นหายใจติดขัด เสียงฝนด้านนอกกลายเป็นเสียงเดียวที่ยังเชื่อมเขากับโลกภายนอก หัวใจเต้นแรงราวกับกลองศึก ความรู้สึกเหมือนถูกกดดันให้ยอมจำนนไหลทะลักเข้ามา แม่ยายยกมือขึ้นแตะแก้มเขา ผิวของเธอเย็นจัด ปลายนิ้วลากช้าๆไปตามแนวกรามของเขา สายตาเธอจ้องแน่นราวกับกำลังยึดเขาไว้ ไม่ต้องกลัว เธอกระซิบชิดหู ลมหายใจอุ่นๆสัมผัสข้างแก้ม กลิ่นน้ำหอมแรงจนเหมือนพันธนาการ ต้นหลับตาแน่นและพยายามหายใจเข้าลึกๆ เขาขยับมือพยายามดันร่างเธอออก แต่เธอกลับยิ่งเข้ามาใกล้กว่าเดิม แรงของเธอหนักแน่นอย่างไม่น่าเชื่อ ฝ่ามือของเขาสั่นไม่หยุด สายตาของแม่ยายเปลี่ยนจากอ่อนโยนเป็นดุดัน เหมือนเธอไม่ต้องการให้เขาหลบหนี ร่างของเธอแนบชิดจนต้นได้ยินเสียงหัวใจของเธอเต้น เสียงนั้นประสานกับเสียงหัวใจของเขาอย่างน่ากลัว เธอจับข้อมือเขาแน่น แรงบีบของเธอทำให้เขาเจ็บ ร่างกายของเขาแข็งทื่อ ความรู้สึกหนีหายไปจากสมอง สายฟ้าฟาดลงมานอกหน้าต่าง แสงวาบสะท้อนบนใบหน้าเธอ เงาเข้มของเธอทอดยาวบนผนังเหมือนเงาของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ต้นตัวสั่นทั้งตัว เขาพยายามกลั้นเสียงในลำคอไม่ให้หลุดออกมา เพราะกลัวว่าจะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง แต่ความเงียบยิ่งทำให้ทุกอย่างชัดเจน เขากำลังติดอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีใครรู้ แม่ยายเอียงศีรษะเล็กน้อย ริมฝีปากของเธอใกล้แก้มเขาเพียงนิดเดียว สายตาเธอไม่แสดงความลังเลแม้แต่วินาที รอยยิ้มบางๆบนใบหน้ากลับยิ่งเพิ่มความเย็นเยือกในอก ไม่มีใครกลับมาในคืนนี้ เธอกระซิบเสียงเรียบ ประโยคนั้นเหมือนประตูสุดท้ายถูกปิดลง เขาหายใจถี่ขึ้นจนรู้สึกเหมือนขาดอากาศ เสียงฝนด้านนอกกลายเป็นเสียงอื้ออึงในหัว มือของเธอเลื่อนจากข้อมือขึ้นมาที่หน้าอก แรงสัมผัสแน่นจนรู้สึกถึงจังหวะหัวใจของตัวเอง ต้นเบือนหน้าหนีและพยายามหาช่องว่างเพื่อหลุดออก แต่ผนังด้านหลังก็ยังเป็นกำแพงที่เย็นเฉียบ ร่างของแม่ยายไม่ถอยแม้แต่นิดเดียว ความเงียบยิ่งทำให้บรรยากาศน่ากลัว เขารู้ว่าถ้าไม่ทำอะไรตอนนี้ ทุกอย่างจะเลยจุดที่ไม่มีวันย้อนกลับ เสียงฟ้าผ่าดังอีกครั้ง บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือนเล็กน้อย เธอจ้องตาเขาไม่กระพริบ เหมือนสัตว์นักล่าที่รู้ว่าเหยื่อไม่สามารถหนีไปไหนได้อีกแล้ว ต้นรู้สึกเหมือนร่างกายถูกกักขังอยู่ในความมืด ลมหายใจร้อนของเธอปะทะข้างแก้มเขาอย่างใกล้ชิด ความอึดอัดแล่นผ่านสันหลังเหมือนน้ำแข็งเย็นจัด หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมาจากหน้าอก มือของแม่ยายค่อยๆเลื่อนขึ้นมาช้าๆ สัมผัสแนบแน่นไม่ยอมปล่อย ดวงตาเธอไม่ไหวเอนแม้แต่นิดเดียว เหมือนกำลังควบคุมทุกจังหวะที่เกิดขึ้น เสียงสายฝนยังคงตกกระทบหลังคา แต่ในหูของต้นกลับเหมือนเงียบสนิท ทุกอย่างหมุนรอบตัวช้าๆ เหมือนโลกกำลังบีบให้เขาเหลือเพียงเธอ เธอไม่ต้องหนี เสียงของแม่ยายกระซิบชิดหู น้ำเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน คำพูดนั้นเหมือนเชือกที่พันรอบคอ ต้นขยับตัวไม่ได้แม้แต่ก้าวเดียว เขารู้สึกถึงกลิ่นน้ำหอมและกลิ่นฝนที่ติดตามร่างเธอ กลิ่นนั้นเหมือนแทรกซึมเข้าไปในผิว ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกยึดครอง ความหนาวสลับกับความร้อนกระจายไปทั่วร่าง สายฟ้าฟาดลงมาอีกครั้ง แสงขาวสว่างวาบลอดเข้ามาทางหน้าต่าง เงาร่างของทั้งคู่ฉายชัดบนผนัง เหมือนภาพของบางสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น แม่ยายยกมืออีกข้างมาวางบนบ่าของเขา แรงกดแน่นจนเขารู้สึกเหมือนถูกตรึง ร่างของเธอขยับเข้ามาชิดจนไม่เหลือช่องว่าง ต้นหลับตาแน่นเหมือนคนที่หมดหนทาง เขาได้ยินเสียงหัวใจของเธอเต้นแรง เสียงนั้นใกล้เสียจนกลืนกับเสียงหัวใจของเขา กล้ามเนื้อทั่วตัวเกร็งแน่น ความรู้สึกกลัวแล่นขึ้นจากท้องจนถึงอก แม่ยายก้มลงมาใกล้ ริมฝีปากเธอเฉียดแก้มเขาเพียงเส้นผมกั้น ความรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในความมืดที่มองไม่เห็น เสียงฝนที่เคยดังกลับกลายเป็นเสียงอื้ออึงที่กดทับ ไม่มีใครช่วยเธอได้ เธอพูดเสียงเบา ต้นลืมตาขึ้นทันที สายตาเธอยังคงนิ่งไม่ไหวเอน แววตานั้นไม่ใช่สายตาของคนในครอบครัวอีกต่อไป เขาพยายามผลักเธอออกอีกครั้ง แต่แรงของเธอไม่ยอมขยับ ข้อมือของเขาสั่นแรงจนรู้สึกถึงชีพจรเต้นกระแทก เหงื่อเย็นไหลซึมทั่วแผ่นหลัง ประตูด้านหลังห้องนั่งเล่นปิดสนิท ไม่มีเสียงรถไม่มีเสียงคน ทั้งบ้านเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจชัด ต้นรู้ว่าเขากำลังติดอยู่ในกับดักที่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภายใน สายตาของเธอเริ่มแข็งกร้าว ริมฝีปากเธอขยับช้าๆเหมือนพูดกับเหยื่อที่ไม่มีสิทธิ์เถียง ทุกอย่างรอบตัวแคบลง เหมือนโลกทั้งใบเหลือเพียงความมืดความเงียบและเธอเท่านั้น ต้นตัวแข็งราวกับถูกตรึงอยู่กับผนัง เสียงฝนด้านนอกยังคงดังไม่หยุด แต่ภายในห้องกลับเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกัน อากาศรอบตัวอัดแน่นเหมือนกำลังบีบหัวใจ แม่ยายจ้องหน้าเขาไม่กระพริบ สายตาแข็งกร้าวราวกับคนที่ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ถอย มือของเธอกดลงบนบ่าของเขาแน่น แรงกดนั้นหนักจนเขาเจ็บ ไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ที่นี่ เสียงของเธอนุ่มแต่เยือกเย็น ต้นรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถูกตัดขาด ทุกประโยคที่เธอพูดเหมือนเสียงกระซิบของความมืด มันซึมเข้าไปในหัวเหมือนน้ำเย็นจัด เขาพยายามเบือนหน้าหนี แต่เธอจับคางเขาแน่น แรงบีบนั้นไม่ใช่การหยอกล้อ มันเป็นแรงที่ตั้งใจจะควบคุม ดวงตาเธอใกล้จนเขามองเห็นประกายความวาวที่ไม่ปกติ แสงจากฟ้าผ่าฉายลงบนใบหน้าเธอ รอยยิ้มของเธอบิดเบี้ยวเล็กน้อย เหมือนรอยยิ้มของคนที่มั่นใจว่าไม่มีใครขัดขวางได้ เสียงหัวใจของต้นเต้นถี่ หูของเขารับรู้เพียงเสียงเต้นของหัวใจและเสียงฝน มือเขาสั่นแรงจนรู้สึกถึงเส้นเลือดเต้นตุบๆ เหงื่อซึมออกจากฝ่ามือจนเปียกชื้น แม่ยายโน้มตัวเข้ามาใกล้ขึ้น กลิ่นน้ำหอมของเธอกลืนกลิ่นฝนไปจนหมด กลิ่นนั้นแรงและหนาแน่นเหมือนหมอกที่ปกคลุม มันทำให้ต้นรู้สึกเหมือนขาดอากาศหายใจ เขาพยายามหันหน้าไปทางหน้าต่าง สายตาเขามองเห็นความมืดภายนอกที่มีเพียงฝนตกกระหน่ำ ไม่มีไฟไม่มีเงาไม่มีใครอยู่ใกล้ ความหวังถูกกลืนหายไปในความเงียบ มือเธอเลื่อนลงมาที่หน้าอกเขาอีกครั้ง สัมผัสแน่นและมั่นใจ ต้นสะดุ้งเหมือนถูกไฟช็อต ร่างกายขยับไม่ได้แม้แต่ปลายนิ้ว อย่าทำให้ฉันโกรธ เธอพูดเสียงเรียบ คำพูดนั้นเยือกเย็นจนเลือดในตัวเขาแทบหยุดไหล สายตาเธอคมและหนักเหมือนกำลังจ้องเหยื่อที่ไม่มีทางรอด เสียงฝนดังขึ้นเรื่อยๆราวกับตอกย้ำว่าไม่มีใครได้ยิน ร่างของแม่ยายขยับเข้ามาแนบชิดจนแทบไม่มีช่องว่าง ลมหายใจของเธอรดอยู่ข้างแก้ม ต้นหลับตาแน่นเพราะไม่กล้ามองตรง หัวใจเต้นแรงเหมือนกำลังจะระเบิดออกมา ในหัวของเขามีเพียงภาพของภรรยา ภาพรอยยิ้มของคนที่เขารักที่สุด และความจริงอันบิดเบี้ยวที่อยู่ตรงหน้า เหมือนความมืดค่อยๆกลืนเขาไปทั้งตัวทีละนิด ต้นยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นเหมือนถูกตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น หัวใจเต้นถี่จนแทบจะได้ยินเสียงสะท้อนในอก ลมหายใจของแม่ยายยังอยู่ใกล้ กลิ่นน้ำหอมแรงจนเหมือนปกคลุมทุกอณูของอากาศ เสียงฝนข้างนอกกลายเป็นเหมือนกำแพงหนา ตัดเขาออกจากโลกภายนอกอย่างสมบูรณ์ บ้านทั้งหลังเงียบสนิทราวกับซ่อนความลับที่ไม่มีใครควรรู้ ต้นรู้ว่าความเงียบแบบนี้อันตราย มือของแม่ยายยังวางอยู่บนหน้าอกเขา แรงกดคงที่ไม่เบาลงเลย สายตาของเธอจ้องนิ่งราวกับมองทะลุหัวใจ แววตานั้นไม่มีความลังเลแม้แต่วินาทีเดียว เธอไม่ต้องกลัว เธอกระซิบเสียงเรียบ คำพูดนั้นไม่ได้ปลอบแต่เหมือนคำสั่ง ต้นรู้สึกเหมือนกำลังถูกต้อนเข้ามุม ความรู้สึกถูกบีบแน่นในอกจนหายใจแทบไม่ออก เขาพยายามจะเบี่ยงตัวหลบ แต่แขนของเธอขวางไว้ แรงของเธอไม่มากแต่มั่นคงจนเขาขยับไม่ได้ เหมือนถูกกักขังไว้ในห้องที่ไม่มีประตู เสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงเข้ามาใกล้ แสงสว่างวาบลอดหน้าต่างเข้ามา เงาของทั้งคู่ปรากฏบนผนังราวกับภาพบิดเบี้ยว ต้นมองเห็นเงาตัวเองที่กำลังสั่นไหวอย่างสิ้นหวัง แม่ยายยิ้มบางๆ รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มของคนในครอบครัว แต่มันเป็นรอยยิ้มของคนที่กำลังถือไพ่เหนือกว่า รอยยิ้มที่ทำให้เลือดในร่างเขาเย็นลงทันที เธอเอียงศีรษะเล็กน้อยแล้วกระซิบชิดหูเขา ไม่มีใครช่วยเธอได้ เสียงนั้นก้องในหัวเขา เหมือนประตูทุกบานในบ้านถูกปิดตาย ต้นพยายามรวบรวมแรงทั้งหมดที่เหลือ มือเขากำแน่นจนเส้นเลือดโป่ง เขาเริ่มขยับข้อมือที่เธอจับไว้ แรงจากความกลัวทำให้ปลายนิ้วชา แม่ยายขยับเข้ามาใกล้อีก ลมหายใจเธอรดอยู่ข้างแก้มจนเขารู้สึกได้ถึงความร้อน สายตาเธอคมกริบเหมือนคนที่มั่นใจว่าทุกอย่างอยู่ในการควบคุม เธอไม่พูดอะไรอีกแต่แววตานั้นพูดแทนทั้งหมด ต้นหันหน้าหนีไปทางหน้าต่าง สายฝนยังคงตกหนักไม่มีทีท่าจะหยุด เงาของเขาสั่นไหวบนกระจก เขารู้สึกเหมือนถูกต้อนจนเหลือเพียงผนังที่เย็นเฉียบอยู่ข้างหลัง มือของเธอลูบไปตามแขนเขา สัมผัสนั้นช้าและมั่นคง เหมือนใครบางคนค่อยๆดึงเขาเข้าไปในเงามืด หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นอีกจนแทบจะหลุดออกมาจากอก เธอกระซิบอีกครั้งเสียงเบา อย่าขัดขืน คำพูดนั้นเหมือนตะปูตอกลงกลางอก ต้นตัวสั่นแรงโดยไม่รู้ตัว เขามองไปรอบๆห้อง ไม่มีแสงไม่มีเสียงอื่น มีเพียงความมืดความเงียบและคนตรงหน้า ความรู้สึกว่าทางหนีเริ่มหายไปทีละนิด แม่ยายยังยืนอยู่ตรงนั้น แววตาของเธอหนักแน่นไม่ไหวเอน เสียงฝนยังคงเป็นเพียงเสียงเดียวที่ตอบสนอง และความหนาวเย็นก็แทรกเข้ามาในใจเขาอย่างรวดเร็ว ต้นตัวสั่นแรงจนกล้ามเนื้อเกร็งไปทั้งร่าง หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เสียงฝนด้านนอกยังคงกระหน่ำไม่หยุด เสียงนั้นดังราวกับโลกภายนอกกำลังหายไป แม่ยายยังยืนอยู่ตรงหน้า แววตาของเธอไม่ไหวเอนแม้แต่นิดเดียว ความเงียบในห้องกลายเป็นแรงกดที่มองไม่เห็น กดลงมาบนอกเขาหนักขึ้นทุกวินาที เธอขยับเข้ามาอีกก้าว กลิ่นน้ำหอมของเธอชัดเจนจนกลืนกลิ่นฝนทั้งหมด ความร้อนจากร่างของเธอแผ่เข้ามาในระยะที่ใกล้เกินไป ต้นรู้สึกเหมือนกำลังถูกปิดล้อมจากทุกด้าน มือของเธอเอื้อมขึ้นมาแตะแก้มเขา สัมผัสนั้นช้าและมั่นใจ ปลายนิ้วเย็นเฉียบลากไปตามแนวกราม เขาหายใจแรงจนหน้าอกขยับถี่ อย่าหนีฉัน เธอกระซิบชิดหู เสียงของเธอนุ่มแต่หนักแน่นเหมือนคำสั่ง มันแทรกเข้าไปในหัวเขาอย่างไม่อาจปฏิเสธ ต้นกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เขาพยายามเบี่ยงตัวหลบ แต่แขนของเธอขวางไว้ แรงของเธอไม่มากแต่แน่นจนเขาไม่สามารถขยับได้ ความรู้สึกเหมือนติดอยู่ในกรงเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ สายฟ้าฟาดลงมาอีกครั้ง แสงสว่างวาบลอดหน้าต่างเข้ามา เงาของเธอทาบอยู่บนผนังเหมือนปีศาจในเงามืด เงานั้นใหญ่และบิดเบี้ยวจนเขารู้สึกขนลุกซู่ ต้นพยายามหายใจลึกเพื่อรวบรวมสติ แต่ลมหายใจของเธอก็อยู่ใกล้จนแทบจะกลืนเขาเข้าไป กล้ามเนื้อทั่วร่างเกร็งแน่น เสียงหัวใจของเขาดังชัดในความเงียบ แม่ยายโน้มหน้าเข้ามา ดวงตาของเธอจ้องเขาอย่างไม่กระพริบ ริมฝีปากของเธอขยับช้าๆ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ตรงนี้นอกจากเรา คำพูดนั้นเหมือนประตูทุกบานถูกปิดตาย ต้นหันมองไปรอบๆห้อง ไม่มีไฟไม่มีเงาไม่มีทางหนี เพียงความมืดและสายตาของเธอที่กดเขาไว้กับที่ มือของเธอเลื่อนจากแก้มลงมาที่หน้าอกอีกครั้ง สัมผัสนั้นมั่นคงราวกับตั้งใจ แรงกดของเธอชัดเจนขึ้นทีละนิด ต้นตัวแข็งเหมือนถูกตรึงอยู่กับผนัง เสียงฝนยังคงเป็นเสียงเดียวที่ดังต่อเนื่อง กลิ่นน้ำหอมและกลิ่นฝนปะปนกันแน่นในอากาศ บรรยากาศในห้องหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังปิดเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆ ดวงตาของเธอเปล่งประกายแปลกประหลาด รอยยิ้มมุมปากยิ่งทำให้ความรู้สึกนี้หายไป ต้นขยับเท้าเล็กน้อยแต่เธอก็ขยับตามทันที ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนถูกจับตาอย่างละเอียด อย่าทำให้ฉันต้องบังคับ เธอพูดเสียงเรียบ คำพูดนั้นเย็นจัดเหมือนน้ำแข็ง เสียงหัวใจของเขาดังสนั่นในหู และสายฝนภายนอกกลายเป็นกำแพงสุดท้ายที่ตัดเขาออกจากทุกสิ่ง ต้นรู้สึกเหมือนอากาศในห้องถูกดูดหายไป หัวใจเต้นแรงจนหน้าอกสั่น เสียงฝนที่เคยดังชัดเจนกลับเบาบางลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเธอที่ใกล้เกินไป เธอยืนอยู่ตรงหน้าไม่ถึงหนึ่งก้าว สายตาคมและนิ่งเหมือนคนที่รู้ว่าควบคุมทุกอย่างไว้ได้ มือของเธอยังคงกดบนหน้าอกเขา แรงกดนั้นไม่หนักแต่มั่นคงพอที่จะตรึงเขาให้อยู่กับที่ ต้นมองไปรอบๆอย่างร้อนรน ทุกมุมของบ้านมืดสนิท หน้าต่างปิดแน่น ประตูทุกบานเหมือนถูกปิดตาย โดยไม่ให้มีทางออก เธอก้าวเข้ามาอีกครึ่งก้าว ลมหายใจของเธอปะทะผิวเขาโดยตรง ความร้อนจากร่างของเธอแผ่ซ่านเข้ามา เหมือนคลื่นที่กำลังกลืนเขาไปทีละชั้น ฉันบอกแล้วว่าอย่าขัดขืน เธอกระซิบข้างหูเสียงเรียบ เสียงของเธอสั่นนิดๆแต่แฝงแรงบังคับที่ชัดเจน มันก้องอยู่ในหัวเขา เหมือนเสียงที่ไม่สามารถปิดกั้นได้ ต้นพยายามยกมือขึ้น เขาอยากผลักเธอออกไป แต่แขนของเธอกลับยกขึ้นมากั้นทันที แรงนั้นแน่นและเฉียบขาดราวกับเธอเตรียมการไว้แล้ว สายฟ้าฟาดลงมาอีกครั้ง แสงสว่างแวบผ่านหน้าต่าง เงาของทั้งสองฉายบนผนังราวกับภาพที่ถูกตรึงไว้ ต้นเห็นตัวเองสั่นไหวในเงานั้น เธอเอียงศีรษะเล็กน้อย สายตาไม่ละไปจากเขาแม้แต่วินาทีเดียว ริมฝีปากเธอขยับช้าๆพร้อมกับรอยยิ้มบางบนใบหน้า รอยยิ้มที่ไม่เหลือความอ่อนโยนแม้แต่น้อย คืนนี้ไม่มีใครกลับมา เธอพูดชัดทุกคำ เสียงนั้นเรียบเย็นและมั่นใจ ต้นรู้สึกเหมือนถูกตัดขาดจากโลกทั้งใบ ความเงียบหลังคำพูดนั้นทำให้หัวใจเขาเต้นดังยิ่งกว่าเดิม มือของเธอลูบขึ้นมาที่ลำคอของเขา ปลายนิ้วเย็นและช้า ต้นตัวแข็งทันที ความรู้สึกขนลุกวิ่งผ่านสันหลังอย่างแรง เขาเผลอหายใจสั้น เหมือนร่างกายไม่ยอมรับอากาศเข้าอีกต่อไป สายตาเธอคมจนเหมือนมีคมมีดซ่อนอยู่ข้างใน บรรยากาศทั้งห้องแคบลงจนแทบไม่เหลือที่ให้ขยับ เธอขยับเข้ามาชิด กลิ่นน้ำหอมแรงจนกลืนอากาศหายใจ ต้นหลับตาแน่นพยายามควบคุมสติ แต่หัวใจกลับเต้นแรงราวกับกำลังแตกเป็นเสียง เธอกระซิบเสียงเบาอีกครั้ง ไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอหรอก เสียงนั้นเรียบและนิ่งจนทำให้ร่างเขาชาวาบ ความกลัวแผ่กระจายไปทั่วร่างเหมือนไฟลามทุ่ง ต้นรู้ว่าเขาเหลือทางเดียว แต่ความกลัวกำลังตรึงเขาไว้ไม่ให้ขยับ เงามืดรอบห้องยิ่งเข้มขึ้น และสายตาของเธอก็ยังคงจับจ้องเขาไม่ปล่อย ต้นยืนนิ่งเหมือนร่างกายถูกตรึงอยู่กับพื้น เสียงหัวใจของเขาดังสะท้อนอยู่ในหู ลมหายใจถี่และสั้น ความรู้สึกกลัวไหลเวียนทั่วทั้งตัวจนชาไปหมด แม่ยายขยับเข้ามาชิดจนหน้าอกของเธอแนบกับอกเขา กลิ่นน้ำหอมแรงจนเหมือนจะฝังเข้าไปในผิว เธอจ้องตาเขาอย่างมั่นคง สายตานั้นไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย มือของเธอเลื่อนจากลำคอขึ้นไปแตะกรามของเขา แรงสัมผัสชาและมั่นใจ ต้นรู้สึกเหมือนทุกการเคลื่อนไหวถูกควบคุม เหมือนร่างกายไม่ใช่ของตัวเองอีกต่อไป ฉันไม่อยากให้เธอหนี เธอกระซิบเสียงเรียบ เสียงนั้นเบาแต่ชัดเจนจนเขาขนลุกซู่ มันก้องอยู่ในหัวเหมือนเสียงที่สะกดจิต เขาพยายามหันหน้าออกแต่แรงจากมือของเธอบังคับไว้ทันที สายฟ้าฟาดลงมาอีกครั้ง แสงสว่างลอดหน้าต่างเข้ามากระทบใบหน้าเธอ รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นที่มุมปาก รอยยิ้มที่ทำให้เลือดในตัวเขาเย็นลง ต้นพยายามขยับไหล่เพื่อถอย แต่เธอขยับตามทันที ร่างของเธอกดชิดเข้ามาแน่นกว่าเดิม แรงของเธอไม่มากแต่มั่นคงเหมือนกรงที่กักขัง เขาหันมองไปทางประตู เงามืดปกคลุมทั่วห้อง ไม่มีแม้แสงจากถนนส่องเข้ามา บ้านทั้งหลังเงียบสนิทราวกับกลืนเสียงทุกอย่าง แม่ยายยกมืออีกข้างขึ้นมาจับข้อมือเขา แรงบีบแน่นจนเขารู้สึกเจ็บ เส้นเลือดที่ข้อมือเต้นแรงเหมือนจะปริแตก เขาสูดหายใจแรงแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอ เธอกระซิบซ้ำอีกครั้ง น้ำเสียงนิ่งและเยือกเย็น คำพูดนั้นเหมือนกำแพงสูงที่ตัดเขาออกจากทุกสิ่ง ต้นเริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นไหวในร่างของตัวเอง สายตาเธอไม่กระพริบแม้แต่วินาทีเดียว มันเป็นสายตาของคนที่เชื่อมั่นว่าทุกอย่างอยู่ในการควบคุม ความเงียบหลังคำพูดของเธอหนักและหนาว ต้นกลืนน้ำลายยากเหมือนมีหินก้อนใหญ่ติดอยู่ในลำคอ มือของเธอเลื่อนลงมาที่หน้าอกเขาอีกครั้ง แรงสัมผัสแน่นจนเขารู้สึกถึงแรงกดผ่านผิว กล้ามเนื้อเขาเกร็งจนเจ็บ แต่เธอกลับยิ้มบางๆราวกับกำลังสนุกกับความอึดอัดของเขา เสียงฝนภายนอกเริ่มเบาลง ความเงียบในบ้านยิ่งชัดเจน ความรู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังปิดเข้ามาหาเขาทีละนิด จนเหลือเพียงเธอและสายตาที่จับจ้องเขาไม่ละไปไหน เธอเป็นของฉัน เธอพูดชัดทุกคำ เสียงนั้นนิ่งเรียบและเย็น เหมือนคำประกาศที่ไม่ต้องการคำตอบกลับ ต้นตัวแข็งชาจนไม่รู้ว่าแรงที่เหลือจะพาเขาหนีไปได้ไกลแค่ไหน เสียงฝนภายนอกหยุดลงอย่างกระทันหัน ความเงียบเข้าปกคลุมทั่วทั้งบ้าน เหมือนเวลาหยุดเดินในชั่วขณะเดียว ต้นยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของตัวเองอีกแล้ว สายตาแม่ยายยังคงจับจ้อง แต่ในแววตานั้นกลับปรากฏเงาความว่างเปล่า รอยยิ้มค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงใบหน้าที่นิ่งสงัดและเยือกเย็น เสียงกุญแจประตูดังขึ้นจากด้านหน้า ภรรยาของต้นกลับมาถึงบ้าน เสียงรองเท้าเปียกฝนกระทบพื้นไม้ดังก้องไปทั่วโถง ต้นหายใจแรงเหมือนได้หลุดจากพันธนาการ แม่ยายขยับถอยหลัง ท่าทีสงบเหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้น เธอยกมือขึ้นลูบผมตัวเองอย่างช้าๆ แล้วพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็น อย่าพูดอะไรทั้งนั้น ประตูเปิดออก ภรรยาเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้ม ไม่รู้เลยว่าในบ้านเมื่อครู่เกิดเรื่องอะไรขึ้น ต้นยืนนิ่งมองหน้าสองคนตรงหน้า หัวใจเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัวที่ยากจะอธิบาย แม่ยายเดินผ่านเขาไปอย่างสง่างาม กลิ่นน้ำหอมยังติดอยู่ในอากาศ สายตาของเธอเหลือบกลับมาเพียงแวบเดียว เป็นแวบตาที่บอกชัดว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ ต้นยืนอยู่ตรงนั้น ภายในอกปั่นป่วนเหมือนทะเลที่กำลังคลุ้มคลั่ง เขาไม่รู้ว่าในวันข้างหน้า จะเผชิญกับอะไรอีกบ้างในบ้านหลังนี้ แสงไฟจากโถงบ้านส่องกระทบผนัง ทิ้งเงาของแม่ยายที่ทอดยาวบนพื้น เงานั้นเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนเงาที่ไม่มีวันหายไปจากชีวิตเขาอีกแล้ว